สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาจับปลาในคลองอีกเช่นเคยนะครับวันนี้และนี่เลยคลองของเราเดี๋ยวเราจะมาจับปลาริมริมคลองตรงนี้นะทุกคนวันนี้เราจะมาลงน้ำจับปลาโอ้ my god ทุกคนโอ้ว้ายโอ้โหโอ้โหเจอปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกโอ้อุ้ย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 นี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่อุ้ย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 มดกัดโอ้ว้าวว้าวว้าวนี่ปลาหมึกทุกคนโอ้โหโอ้โหมดกัดโอ้ทุกคนนี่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 เจอไหมเจอไหมเจอไหมนี่นี่ปลาปลาปลาโอ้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 ทุกคนนี่ปลาสวยงามมากเลยนี่ตัวที่สองของเราวันนี้นะอ้าวนี่เจออีกไหมโอ้โหโอ้นี่ฮุบฮุบโอ้จับได้แล้วนี่ไม่ธรรมดาแล้วทุกคนนี่สวยมากเลยว้าววันนี้เราได้ปลาโอ้ยนี่ทุกคนเจอปลาเจอเป็ดมีเป็ดด้วยเอาตัวนี้ก่อนโอ้ชุบชุบนี่โอ้นี่ปลาอีกแล้วพระเจ้าช่วยมันจอดมากพระเจ้าจอดมันยอดจริงๆโอ้วันนี้เราลงน้ำไปเลยนะนี่จับเป็ดโอ้โหได้ไปแล้วเป็ดลอยน้ำนะเป็ดนี่เป็ดลอยน้ำเป็ดไม่ลอยอ่ะโอ้ไปว้าวปลาหมอชุบโอ้ยปลาหมอโอ้ยปลาหมอลอยน้ำฟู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 นี่ไปเลยขึ้นนู่นอ่าอย่าปลาอีกแล้วโอ้พระเจ้ายอดนี่แม่เจ้าได้อีกแล้วโอ้โหคนนะโอ้นี่นี่มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โอ้โอ้ทุกคนโอ้นี่โอ้โหได้อีกแล้วอ้าวฟูลองปล่อยดิจูหูยจมน้ำไหมจูไปเจออีกไหมว้าวกุ้งกุ้งกุ้งว้าวโอ้ my god นี่กุ้งว้ากุ้งแม่น้ำนะฮะไปนู่นเลยอ่านี่ก็ปูปูหรือกุ้งกุ้งนี่โอ้ยอุ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วเจอนี่ทุกคนสุดยอดเลยโอ้โหโอเคทุกคนวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวจะมาจับปลาให้ทุกคนได้ดูอีกเลยต่อไปนะครับบ๊ายบาย